นายน้อยถ่ายงานกับอูมปันสุขขำๆฉายานิกกี้ 2นิ้วฝากติดตามกัน
ไก่มั้ ไก่คนมาว่าแกมั้
เทียบกันได้
ด้วยจ้า
ก็แบบค่อยเอาให้แกชิมไหม มันมีกล้อง มันมีกล้อง แกเก็บมั้
ขอเตะตี
เอา
ไปพี่กินอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อครับ
เจ๋วบองก็ไม่หายเผ็ดเลย
จับ
นะคะพี่น้อง FC อูมันสุนะคะฝากเข้าไปติดตามรายการนิกกี้ด้วยนะคะนิกกี้9นิ้วของเรานะคะสามารถติดตามได้อ๋อ
บอแมน
2 นิ้ว
2นิ้วนิกกี้2นิ้วนะคะ นิกกี้ณฉัตรค่ะ
น่ารักน่ารัก 2 นิ้วจ้า
ทางช่อง YouTube นะคะแขกรับเชิญสุดสวยนะคะ
จ้า
แมนค่ะ
คุณนุชชี่พีบอยากค่ะ
คลิปออนแล้วบอก
อ๋อ หรืออาจไม่ออนแล้ว
บอลล้างลูกชายปุ๊บฝนตกปั๊บ โกรันช่วงบัลเล่ไทม์พริ้วไหวเก่งมาก ซอกับรอยยิ้มสดใสน่ารักน่ารักฝาก FC ขาหื่น
คนสวยอ่ะ